อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าจ้ามื้อนี้น้องสิพาไปตลาด สบายดีกันทุกคนบ่เป็นจั่งใด มื้อนี้อากาศอยู่นิวซีแลนด์อากาศ คือจั่งอยู่เมืองไทยบ้านเฮานี่แหละจ้าแต่ว่าอั่นมื้อนี้อากาศบ่ดีฝนมันสิตก เราก็สิไปเบิ่งบักฮุ่งว่ามันมีบ่สิไปตลาดเก่าล่ะคันไปตลาดทางพุ่นน้องยามันบ่มีบักฮุ่งจ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังติดมะละกอแล้วก็เฮาต้องฟ้าวกินเพราะว่าช่วงนี้ก็สิมีเม็ดก็สิมีบักเขือก็สิมีอ่าผักผักบ้านเฮานานาชนิดผักไทย มันสิมีอ่าเวลาบ่โดนเด้จ้านิวซีแลนด์เพราะว่าช่วงนี้มันสิเป็นช่วงฤดูร้อน มกรากุมภานี่โอ้ยฤดูร้อนเนาะเดวิด เดือนหน้านี่สิแบบว่าเดือนร้อนที่สุด น้องก็เลยแบบว่าสิฟ้าวไปซื้อบักฮุ่งไปฟ้าวไปซื้อผัก แล้วก็สิเฮ็ดบรรยากาศให้พี่ๆเบิ่งแล้วมื้อนี้จูเลียก็สิเดินทางจ้ะนั่งเครื่องบินไป เทาลองกาไปผู้เดียวครั้งแรก อันถามจูเลียบอกว่า อ่ากล้าอยู่บ่นั่งเครื่องบินไปผู้เดียว จูเลียบอกว่ากล้า จูเลียบ่ทันได้ถึงสิบห้าปีเด้อจ้ะเดือนกุมภานี่แหละสิฮอดสิบห้าปี โทมัสสิบหกปีแล้ว โทมัสสิห่างกันกับจูเลียสิบหกเดือนจ้ะ แล้วน้องคิดว่าให้เขาไปเผชิญโลกข้างนอก เดินทางเอง หาประสบการณ์ชีวิตเองเจอสิ่งแวดล้อมไปเจออีหยังเขาจะได้เรียนรู้โลกภายนอก โทมัสนะจ้ะบ่ไปไสติดแม่ติดพ่อบ่ไปไสแต่ว่าอันนี้มันเป็นคือเป็นเด็กออทิสติกเนาะมันมันปรับยากแน่จักหน่อย แต่ว่าโทมัสน้องก็มีทางให้โทมัสจูเลียนี่ต้องปล่อยจ้ะเขาก็สิไปนั่งเครื่องบินเองไปผู้เดียวเนาะเดึกแน่จักหน่อยเสียวๆคือกันเนาะเดวิดเนาะอ่าสองทุ่มจ้ะออกออกจากนี่สองทุ่มนั่นล่ะเดี๋ยวน้องสิเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งตอนนี้เฮาไปตลาดก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวพ้อกันอยู่ตลาดจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ผักอันนี้ก็ดีนะเดวิด อันนี้ผักโขมหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์โอ้งามด้วยนี่เดวิด สวยมากน้องสิเอาอยู่จ้ะ spinach เอากำหนึ่งแตงกวาแบบนี้จะอร่อยเดวิดคุณไปเดินทางโน้นค่ะ อ่าค่ะ มีตะกร้าหรือเปล่าน้องเดวิดขอตะกร้าหน่อย ขอขอขอตะกร้าหน่อย darling ขอบคุณค่ะ อันนี้อ่ะบักแตงน้อยจ้าบักแตงข้างบ้านเฮามันแซ่บ ตำก็แซ่บกินกับแจ่วก็แซ่บ โลละเท่าใดล่ะยาย
ห้าเหรียญ
โลละห้าเหรียญบ่แพงดอกเอาไปเม็ดนึงจ้ะ นี่จ้ะ เลือกเอาจั่งซี้ มันแซ่บจ้ะมันบ่คือบักแตงสิบ่คือบักแตงยาวบักแตงยาวตำก็บ่แซ่บอันนี้คล้ายๆบ้านเราเลยนี่ แต่ว่าเราต้องเลือกเบิ่งดีๆ เห็นบ่ยายแล้วเลือกเก่งเด้นั่นจ้ะเห็นบ่เราซื้อไปตั้งหลาย เพิ่นซื้อไปจ้ะซื้อหลายหลาย น้องซื้อไปตำซื่อๆหน่อยๆจ้ะบ่เอาหลาย น้องสิมาทุกอาทิตย์ คันเรากินบ่เบิด มันสิเสียจ้ะนี่ไปตำ แค่นี้ล่ะไป เดิน นะ
คิดว่า
ลูกละหนึ่งเหรียญ
ไม่รู้ที่อื่นมันเท่าไหร่แต่
อ่าลองอันนี้อันนี้สวยนะนี่
Yeah.
อะโวคาโดจ้ะ เอาไปสองหน่วยสองลูกลูกละเหรียญ ถั่วอหย่างอีก อันนี้มะเขือเทศถ้าไปเบิ่งร้านอื่น อันนี้ของมักเลยนี่น้องสิเอานี่จ้ะ อ่าน้องสิ หน้าร้อนน้องสิเอาไปไว้หลายๆจ้ะ ซุปเปอร์มันแพงอยู่นี่มันถูก เราต้องเลือกเอาดีๆ เอาไว้กินหน้าหนาวเดี๋ยวน้องสิมาเอาอยู่จ้ะ อืมหอม เอาไว้เฮ็ดลาบ เนี่ยจ้ะหน้าร้อนมันมันดีเนาะไปะแค่นี้แหละจ้ะ แค่นี้ล่ะเดี๋ยวน้องไปจ่ายเงินก่อนบัดที่นี่หลังจากนั้นสิไปเบิ่งบักฮุงร้านนั่นคือจังคนสิหลายปะ
Two ninety.
Yeah, thank you.
Two ninety to four ninety.
Yeah.
Four ninety. Six forty.
Yeah.
Six forty to eight seventy. Okay.
Thank you.
I
จ้ะได้แล้ว เป็นเงินบาทเท่าใดเดวิดไล่เบิ่งกันนะ
Um,
Yeah, thank you. Thank you.
สุดยอดเลยจ้ะว้าบักขามก็มีนี่ มาเบิ่งเนี่ย อันนี้บักขามมาแต่ไสนี่เอาคือแปลกแท้ มีฮอดบักขามเปียกเดวิดอันนี้เท่าไหร่นี่ ดูสินี่
โลละสิบสามเหรียญ
เอออันนี้แปลกจ้ะแปลกมากเลยน้องจะเอามาละ ป้าดาลิง เอามาละเอามาละมาละอู้มาละบ่ถูกเด้อนี่เด้อมาละแต่ว่า เอาไปเฮ็ดหมูจ้ะเอาไปเฮ็ดอู้อันนี้อันนี้บ่เคยเห็นนี่มะละแบบนี้จ้ะนี่ อันนี้มะละอันมะละจีนบ่ฮึนี่แหมมะละจีนบ่ มะละหยังน้อนี่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านอื่นเดวิด เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งร้านอื่นจ้าร้านนี้บ่ค่อยงามปานใด ร้านอื่นก็สิมีก็สิหลาย อันนี้ฟักลูกเท่าไหร่เดวิดดูสิ เดวิดดูให้หน่อย อันนี้โลละ โลละสิบเหรียญจ้าแม่นบ่เดวิด
อันนี้โลละยี่สิบเหรียญ
อันนี้โลละยี่สิบเหรียญ คันคิดเป็นเงินบาทบ้านเราก็เท่าใด
สี่ร้อย
หาย หาย
สี่ร้อยบาท โลละสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทโลละสี่ร้อย ว้าว อันนี้ อันนี้ฟักนี่ ฟักแกงใส่ไก่จ้ะ น้องสิเอาอันหนึ่ง ฟัก บ่ต้องเอาอันใหญ่เดี๋ยวเอาน้อยๆ เอาอันเล็ก
เอออันนี้โลละสิบ
ๆ อย่า
อือฮึ
เอานี้อันเล็กๆไป หลังจากนั้นเอาอะไรอีก อันนี้บัก บัก อ่า บักถั่วจ้ะมันเหี่ยวแล้วแหม มันเหี่ยวแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งหม้องอื่นเนาะเที่ยมันมีเราเอาบักฟักไปก่อน สาม แป๊บหนึ่งนะ ขอเลือกอันน้อยๆอ่ะ สี่ สี่อัน ไป เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเขาสิเทแป๊บหนึ่ง โอ้ สวย
我等一下跟你说个视频， <laughs> 中英文的奥秘。咱们家还有那个吗？
สอง สองกำจ้ะ ไป ตาคุณกับตาฉัน ตามันบ่แม่นตาหากินนะนี่ตามันสี่ตาห้าตานี่ตาอะไร ย่างไปย่างมาบ่เห็นบักฮุงโอ้ยตาจังเลย ตาไม่ใช่หากินเลยเด้นี่ มะละกอจ้ะมะละกอ พัพยา เอาไปสองหน่วยจ้ะ เอาไปสองลูก กินหลายมื้อเด้นี่สองหน่วย หลังจากนั้นไปเอาอันนั้นอีก ย่างไปย่างมาเกือบเมื่อบ้านแล้วได้บางหัน <laughs> สองหน่วยสองลูกจ้ะ เดี๋ยวจะตำไทยให้เดวิดกินจ้ะ ไป เดินไปหลายร้านแล้วบ่มักจะร้านนี้ มันแพงก็จริงอย่างแต่ว่าเราอย่าเอาไปหลายไว้เฮ็ดแกงมะระนี่นะนี่แม่น แกงแบบว่าแกงพออยากซื่อๆนี่ ดูก่อนว่ามันข้างล่างมันโอเคไหม โอเค อันนี้กับอันนี้จ้ะ ไป พอแล้ว สวัสดีค่ะ มาฮอดบ้านแล้ว ลมแฮงจ้ะอยู่ตลาด ลมแฮงแฮงตลาด อันนี้ต้นหอมต้นละหนึ่งเหรียญ งามบ่ งามเด้จ้ะ งามเนาะ หนึ่งเหรียญ อันนี้ก็กำละเหรียญ เงินนิวซีแลนด์ตอนนี้มันสิเท่าใดฮึเดวิด อือฮึ
หนึ่งเหรียญยี่สิบบาท
เออหนึ่งเหรียญยี่สิบบาท คิดว่านะจ๊ะ เงินมันบ่แน่นอนดอกมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าช่วงนี้มันก็ลงเบิด นี่สามมัด งามจ้ะ เราบ่ต้องปลูกหน้านี่ ปีหน้ายังสิคิดอยู่ว่าเอ๊ะสิปลูกผักดีหรือว่าสิปลูกดอกไม้ปีหน้านะ เพราะว่าเบิ่งด้วยล่ะ อันนี้อ่าเขาเอิ้นอ่า spinach จ้ะ แม่นบ่ตั้งแต่ว่ามันหัง มันสิมีหลายพันธุ์มันสิมีพันธุ์น้อย มันก็สิมีพันธุ์แบบพันธุ์ใหญ่ แบบนี้เนาะ น้องซื้ออะโวคาโดมาลูกละเหรียญบ่รู้ว่าแพงหรือบ่แพงบ่รู้ว่าซูเปอร์เขาเขาขายเท่าใดบ่รู้จ้ะ อันนี้มะละกอ เออผู้ใดอยากได้มะละกอไปซื้อเด้อมะละกอ อันนี้มะละ เดวิดสิกินบ่ได้จ้ะ เดวิดสิบ่มักกินแม่นบ่ เดวิดสิบ่กิน แต่ว่ามีน้องผู้เดียวกินน้องก็เลยซื้อมาแค่นี้จ้ะ
ตัวละแปดสิบบาท
อันนี้อันละแปดสิบบาท อันนี้แปดสิบบาท
คิดว่าประมาณ
อันนี้แปดสิบบาท มักบักฮุงบักฮุงบ้ามะละกอ สดสดจ้า อยากได้ไปเอาเด้อ น้องหาบักฮุงอยู่ใส่บักฮุงอยู่ <laughs> เกือบบ่ไป <laughs> เป็นหยังรู้บ่หามาละแต่ว่าร้านนี้มันบ่งามก็เลยสิลองไปหาร้านอื่น มันที่นี่ เอ้ามันคือมีแต่บักฮุงสุกคือบ่มีบักฮุงดิบ โอ้ย ที่ไหนได้ นี่จ้าบักฮุง นี่แหละบักฮุงแซ่บจ้าบักฮุงแซ่บบักฮุงบ้านเฮามันก็สิแซ่บมันสิหน่วยยาวมันสิเฉพาะตำบักฮุง แต่ว่าบักฮุงแบบนี้ก็แซ่บคือกันมาจากฟิจี ฟิจีก็เป็นเพื่อนบ้านของนิวซีแลนด์จ้ะบ่ไกลจากนิวซีแลนด์อากาศเขาก็สิคือบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่าพันธุ์บักฮุงมันก็สิบ่คือกัน แต่ว่าแบบนี้บ่มีขมบ่มีเป็นรสเป็นรสแซ่บคือกันจ้ะเนาะมันก็คือกันนั่นล่ะบักฮุง
ตัวละร้อยร้อยสี่สิบบาท
อันนี้บักฟักนี่จ้ะฟักแฟงนี่เนาะนี่แหละน้องซื้อมาเฉพาะอันใดที่น้องกินสันเด้อันนี้กะ อันนี้เดี๋ยวสิไปซื้อมาอีกจ้ะสิซื้อมาไว้หลายๆ หลังจากนั้นเอามายัดใส่ในถุงถุงถุงตากตากตากอืมนี่แหละมื้อนี้สิมาเฮ็ดอีหยังให้เดวิดกินบางที่อาจจะเฮ็ดลาบจ้ะ อืม แตงบักแตงน้อยบักแตงแซ่บจ้ามื้อนี้น้องสิเฮ็ดหยังบ่มื้อนี้สิตำบักหุ่งแล้วก็อาจจะผัดผัดผัดไข่ใส่กับบักแตงก็แซ่บเด้จ้าบักแตงน้อยๆนี่ผัดใส่ไข่แซ่บนี่เมนูหนึ่งแล้วบ่อันนี้เมนูต่อไปก็คือ แกงฟักแฟงมีอ่าน้องคนหนึ่งหรือพี่ก็บ่รู้เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะให้เฮ็ดกับข้าวให้ช่างกินแหน่ช่วงเที่ยงน้องบ่รู้ว่า <laughs> แต่เคยลองเฮ็ดกับข้าวให้ช่างเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่ว่าช่างอยู่นี่บ่คือช่างเมืองไทยจ้ะน้องก็เลย เพิ่นแบบว่าบางครั้งเราบ่รู้เนาะว่าเพิ่น friendly กับเราบ่จั่งซี้นะเพิ่นเพิ่นสิมาเฮ็ดงานช่วงเจ็ดโมงเช้าห้าโมงแลงเพิ่นสิออก หลังจากนั้นห้าสิบเอ็ดโมงเพิ่นก็สิออกจักเพิ่นสิออกไปไสจั่งซี้นะแล้วก็มันอาจจะเสียงดัง เดี๋ยวคันน้องมีโอกาส แล้วสิถามเพิ่นบอกว่า อ่าสิเฮ็ดกับข้าวให้กิน หลังจากนั้นสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งได้บ่แต่ว่าน้องบ่แน่ใจเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าฝรั่งสไตล์ฝรั่งกับคนไทยน้องก็บ่รู้จักคือกัน อ่าช่างใหญ่คนคนนั้นแม่นบ่เพิ่นบ่ค่อยเว้าปานใดเพิ่นสิเพิ่นสิงานหลายแล้วก็เพิ่นรับงานบ่แม่นบ้านเราคนเดียวเพิ่นสิรับหลายหม้องเนาะอันนี้น้องชี้แจงสู่ฟังซื่อๆแต่ว่าเดี๋ยวน้องสิลองถามเพิ่นเบิ่งให้ว่าอ่าเจ้าอยากซิมอาหารไทยบ่แต่ว่าข้อยสิเฮ็ดวิดีโอกับเจ้าเดะแต่ว่าเพิ่นอาจจะสะดวกหรือบ่น้องก็บ่รู้แต่ว่าน้องสิมาเว้าสู่ฟังซื่อๆนี่แหละจ้ะนี่แหละผักที่น้องได้บ่หลายน้องไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วคันเราซื้อมาหลายมันเสียจ้ะยัดใส่ในตู้เย็นมันเหี่ยวมันมันเสียมันบ่แซ่บเนาะแค่นี้แหละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตาม ผู้ใดมักคลิปไปตลาดก็ติชมได้นะคะแล้วก็ผู้ใดอยู่นิวซีแลนด์ก็ไปหาซื้อได้จ้ะเพราะว่าช่วงนี้ผักผลไม้ถูกเราต้องฟ้าวกินเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ